อ่าสุขเสมอมันเสมอมั่นเครือเก่าครับจะได้ขูล้นเสาผ้าการกองเหลือง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสามครับ กันยายน ปีหกหก ก็เป็นมื้อคารวะหลวงปู่ลักกิติวโนครับ วัดป่ามงคลธรรมวาสครับ อันอยู่หน้าวัดตอนนี้ครับ มื้อนี้ก็ ก็บ่เช้าปานใดครับฮอด สิบโมงแล้วครับนี่เอาสิพาชมบรรยากาศก่อน ครูบาอาจารย์ญาติโยมสิมาคารวะพระอาจารย์เพิ่นครับ อ่าตอนนี้ครับ คนยังบ่หลายปานใดแต่ว่าเริ่มเตรียมโรงทานแล้วครับเอาคุณน่ะนี่ท่านนาวัดนี่ครับ กำลังยืมควบคุมสถานการณ์อยู่นี่ คุณหน่อยคุณ จิครับเบิ่งอยู่นี่โอ้ ความดีเอาแผนกต้อนรับเด้นี่ฝ่ายดูแลครับ เอามาแล้วครับนี่ก็จุดหนึ่งครับ โอ้ยมีแต่คนงามๆเลยครับนี่ เอ้ย คนไข้แน่ครับ อ่า คุณหลอดคุณจอยครับคุณจอยไม่ได้ครับ อันคุณจอยเบิ่งในจอพูนอ้วนนะครับเด้อสมบูรณ์นั่นหน้าขาวเปิ้นเบิ่น เอาเบิ่งกันนะเบิ่งสุกคนกันเอ้ย เป็นนะครับ บรรยากาศนะครับเตรียม หันลงท่านนะครับเดี๋ยวขอตัวเขาด้านในก่อนเด้อทุกคนครับโชคหมานขั้นอ่อนครับอยู่ดีมีแห้งครับ เอาเริ่มเข้าประตูวัดแล้วครับ เอาสวัสดีครับคุณครูแดงครับสวัสดีครับครับผมครับโอ้มีเสื้อผ้างามๆผมเนาะ เออ ราคาย่อมเยา ครับแล้วมีโรงทานด้วยครับที่ในเต็นท์นี่ครับสวัสดีครับท่านผู้พันผู้ผู้ในผู้พันครับ
ทั้งแจกทั้งแถม
ทั้งแจกทั้งแถมเลยนะครับ จักแมนเอาแมนผู้พันผมก็ว่าเดาไปนะครับ <laughs> แมนอยู่เนาะเอาละครับดูครับโอ้ยมีหลายอย่างครับตอนนี้กำลังเตรียมครับ โรงทานสามพี่น้อง โอ้ ฮะ โอ้ยน่าอลาดเลยครับ สัวกำลังเตรียมครับนี่ อันนี้ด้านหน้าครับ เอามาที่เริ่มตามถนนนะครับ ชมบรรยากาศข้างในโอ้ครับ พี่น้องเฮ็ดลงท่านได้บุญสุนทางกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ อันนี้เป็นเคฟญี่ปุ่นครับ อ่า ของแม่อ๋อยครับ เตรียมครับ เรื่อยๆมาครับ โอ้ เป็นโรงทานข้าวจีป่ะครับ โอ้ยคนไข้แน่ เห็ดโรงทานกับงามกว่าเก่าเออ บุญนะครับ มีข้าวจีด้วยนะครับ เป็นไง ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นตะมวนเนาะ ครับผม โอ้ย อ่า อย่าไปอย่าไปก้มเบิ่งเตาไฟเด้อนาสิแลเด้ โอ้ยายถม เฮ็ดโรงทานยังไงมื้อนี้ โอ้ขนมเนาะ โอ้เบิ่งข้าวจีกันนะโอ้ข้าวจีนี่เหลืองงามครับอันคนจีก็สวยงามนะครับ
สวยสวย
ครับผม เอ้ยครับ เออสวยคือเจ้าของโอ้ยเบิ่งกันนะผลงานครับ โอ้พุ่นนะครับ เป็นตาแซ่บ
ข้าวจีมาสวย
มาเอาเด้อ โอ้โคตรโคตร ฮะสวัสดีครับเอาข้าวจีอยู่บ่ โอ้ใกล้จะเที่ยงแล้ว <laughs> สวยอ้าวไปเรื่อยครับ อันหวานลงท่านยังหวานนี่
เดี๋ยวคนยกก่อน
ฮะ นม ขนม แล้วก็ไอยังก็
ไอศครีมไอศครีม
ไอไอศครีมเนาะโอ้ยครับ โอ้ยเอาเอาเอามือนี่บ่ได้ไล่นกมันวะ <laughs>
เกี่ยวแล้วอาจารย์เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้วเนาะ เกี่ยวเข่าเรียบร้อยครับ
ไปเบิ่งแม่มันยังไม่แจก
ครับครับเอาเอาเอาโชว์โชว์โชว์ครับเออ ครับผมเอา
เด้อลงท่านบ้านเฮา
โอ้ขับหน้าเอาหลานเลยครับ เอาน่ะ ย้ายจากวันอยู่ได้นี่ มันธรรมดาได้เนี่ยพาหลานมาบ่ เออพาหลานมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะยายเนาะไปแล้วครับบานนี่อ้าว โอ้ย พระเอกรูปหล่อ ครับมาลงทานมาลูก อ้าว โอ้คณะใหญ่เลยนี่ คณะเสียวิสุทธ์ครับและลูกลูกหลานหลานครับ โอ้ยคืออะ โอ้ยมันยังคือไอ้ทุนๆเห็นไหม
ต้มเส้น
ต้มเส้นครับแม่กุ้งครับ
จ้าลงทานต้มเส้นค่ะ
โอ้ย ลงทานแม่กุ้งต้มเส้นครับ พ่น่ะ คักคักคัก มีเบื้องหลังพร้อมเบ้ยเบื้องหลังคักขนาดพุ่นอ่ะข้างหลังบ่ธรรมดาข้างหน้าส้มตำบูบักนาวไหม พุ่นอ่ะ
ไอ้มากไอ้มากฝากไอ้มากติดตามมาด้วยไอ้มาก
ครับครับ ขณะนี้ช่องคนไม่มีเวียกชาแนลนะครับ กำลังติดตามเรื่องโรงทานเอามาที่ โชคอำนวยนะครับโรงทานนม นมตัวนี้ไม่หมดอายุนะครับ เออ นี่แหละครับนี่โอ้ยจานพาครับ สุดยอดเลย แหมคักคัก เอาต่อมา อันเป็นขวดแม่ยังแม่น้อมนี่
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองแล้วก็ ข้าวโป่ง
ข้าวเกรียบ
เออข้าวเกรียบแล้วก็ไป ใส่ไฟก็จะพองเป็นข้าวโป่ง
จ้า
โอ้คักคัก โอ้คักคักโอ้บรรยากาศดีเนาะหอมหอมเนาะ
จ้า
ร่มรื่น คักครับ อามาถึงโรงทาน ของคุณพ่อสมานและลูกหลานนะครับ มิสเตอร์โบ โรเบิร์ตแอนเดอร์สัน ครับผม สวัสดีครับโอ้มาหมดบินมาจากต่างประเทศเลย โอ้ย มาเยี่ยมญาติและทำทานเหมือนทุกปีครับมาทุกปีเนาะ เออ ครับ โอ้ย ทีมงานครับ ใส่หลานผู้เพิ่นอีกผู้หนึ่งนี่ล่ะ มาว่านมาอยู่ด้วยนี่ ว่าเป็นสมานโนแมนนี่นี่ว่านนี่นี่ โอ้
ไรลงเฟซไรอาจารย์
นี่เราหุ้นไห่เพิ่มเราหุ้นไห่ ยังอยู่บนรถก็มีนะครับอยู่บนรถก็มีเยอะ มานะครับเรื่อยมา อันนี้ลงทานจากวัดป่าบรรทาเยี่ยมครับ พระจันทร์จอครับให้นำคณะและลูกหลานมาครับอันนี้ช่องคนมุ้ยเวียดได้ครับเด้อ บ้านสั่งแป้นที่เฮ็ดไล่โต้ตอบกับท่านน่ะละ เออนี่ละนี่ละคนมุ้ยเวียดครับ ครับผม
พ่อใหญ่ซื้อพ่อใหญ่หยัง พ่อใหญ่ซื้อพ่อใหญ่หยัง
คนไม่เวียกสว่างแผงฤทธิ์
พ่อใหญ่สว่างบ่โอ้นี่บ่ตัวจริง
ครับ ตัวจริงและเสียงจริงแหละครับนี่ <laughs> อันก็เตรียมงานกันไล่ไปหาเพิ่นอยู่เรื่อย อ่าเตรียมเต็นท์ไว้รอนั่นล่ะ
ไปกับของเจ้าไอ้ดอกยายป้อม
แม่นบ่โอ้คักคักครับ พี่ไปน้องกันเด้อครับเด้อ เป็นอย่างน้อคือหุ่มแต่น้อลูกหลานพวกนี้ โอ้โห น้ำหวานน้ำหิมะครับ เอาเอาผู้ละอันลูกเด้อ
น้ำเย็นทางนี้
น้ำเย็นๆครับ เอานะครับ ได้ได้อะไรลูก น้ำส้มเนาะ เย็นๆครับถ้าไม่เย็นรับคืนครับนี่ อ่า เง่าเลยครับ อ่า โรงทานวัดป่าท่าเยี่ยมครับ อำเภอวังสามหมออุดรธานีครับ ใหญ่เลยครับสามเต้นรวดเลยครับ อยู่นี่อีกห้ามือกับเบิร์ดครับ อ่า มีกาแฟด้วยโอ้ร้อนๆมีทั้งเย็นและร้อนครับ นี่เต้นที่สองนะครับเต้นที่สามครับอันนี้ โอ้ย มีชุดยูนิฟอร์มด้วย เออคัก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 พี่น้องเออมาเอาบุญน้ำศีลครับอัน วัดป่าท่าเยี่ยมครับ เพิ่นมาทุกปีเด้ครับ มาตลอดเดี๋ยวอีกจักหน่อยวัดสังแป้งก็สิไปเด้อ สิไปหาเยี่ยมอยู่ครับ ปีนี้ผมมาสิไปดอกปีนี้ล่ะ <laughs>
ข้าวเรื่องหาแต่เรื่องนี้
ครับครับ ครับโอ้ทั้งในครับ เป็นทีมงานไม่หยังก็เฮือนี่ครับเนี่ย
ข้าวขาหมูค่ะ
ข้าวขาหมูเนาะอืม แซ่บๆอร่อยครับ
จะพาทายไปทั้งพี่ให้ให้ลืมออก
โอ้โอ้เอาใส่โอ้เอาพ่อสาครสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ พ่อสาครนี่นำคณะมาด้วยครับ
ประธาน
ประธานใหญ่นะครับนี่มาแล้วครับจากสามหมอวัดป่าท่าเยี่ยมมาแล้วครับ
ครับ
โอ้ยครับ
คือเก่าละ
ครับคือเก่าเนาะ
ดกคือเก่า
โอ้ดัดดกคือเก่า
ปาทเยี่ยมครับ
เออ
เออ
ครับผม
โอ้จะมา
เอาแวะเวียนมาที่เตี้ยเตี้ย คุณบุญไทยนะครับและคณะ ลูกหลานไม่ยังเฮ้ยนี่ฮะ โอ้โรงทานสามพี่น้องได้นี่ โอ้สามใกล้จะฮอดสี่แล้ว สามก็พอแล้วครับเออ อ่า ดูแลเด้อเจ้าหน่อยเพิ่งกันเรื่องเอามาว่างครับอยู่ในถังเต็มมอกลอกอยู่ในถังหมดครับ อาแวะมาที่โรงทานครัวกลางครับ โอ้มาเตรียมอยู่ข้างหลังพี่ครับ ครัวกลางของวัดครับ เอ้ยครับ มีอย่างแน่ละครับนี่ เตรียมทาพี่น้องบ้านอื่นบ้านเฮ้านี่ละ แกงเหล็กแกงหน่อไม้เนาะ โอ้ไม่หอดแดงๆไม่ยังแดงๆแตงโมเนาะ เออ ครับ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 พร้อมหน้าพร้อมตา เออ รับงานตลอด อืม มีฝ่ายดูแลความปลอดภัยสบายอยู่แล้วครับ อุ่นใจครับ ครับผม อาแวะเวียนมาที่กองอำนวยการนะครับ สถานที่ประชาสัมพันธ์นะครับ รอถ่าพี่น้องมาคารวะหลวงปู่ของเฮานะครับ ฝ่าย ประชาสัมพันธ์นะครับ
ตามหลักธรรมะที่เราจะศึกษากันทุกเรื่องมันเป็นเรื่องของจิตที่จิตเกิดขึ้น
กองอำนวยการครับ อ่า นี่ก็มีหน่วยรับครับ รับบริจาคจากพี่น้องที่มาร่วมบริจาค มีหลายท่านกรรมการใหญ่ครับ
บาลีแท้ๆ ใน วิเทศ
คุณพ่ออำนวย
มันก็มีว่า
คุณพ่อสมชัยสุขเสริมครับอ่อน
ชีวิตังอัตภาโวจะสุขทุกขาจะเกวลา
เอาเด้อส่วนนี้กำลังชิมไอติมครับ โอ้ย
เอกจิตตสมายุตตาและเสวัตโต
พ่อคูณครับ ผู้คูณเราเพิ่นเป็นพระพันใหญ่กำลังพักผ่อนอยู่จังหน่อยนะครับพ่น
เจตโน
อ่าเดี๋ยวสิมาเล่นน้ำเด้ออัน ท่านนิดหน่อยที่ปรึกษานิดหน่อย
พระพุทธคุณบางอย่างเอามาใส่ไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค
ครับผมโอ้ท่านรองก็มี ครบครบครบ เอาละครับเดี๋ยวไปแวะเวียนไปทั้ง
ก็แบบบุญธรรมเอามาจากคัมภีร์วิสุทธิมรรค
บรรยากาศทั่วไปก่อน
จึงบอกที่มา พระพุทธเจ้าท่านลอง
ไม่อย่างน้อยได้ยินข่าวหอมๆมันไม่อย่างน้อย โอ้ อันสมอนแม่นแม่นโลงท่านหยังนี่ฮะ
เอาหน่อยๆเด้อหมอ
ตองเนาะ ตองกับสมอน กาแฟสดตัวนี้โอ้ สดสดว่าท่าน มีน้ำผึ้งด้วย โอ้ ครับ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  หน้าหน้ายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน โตเกียวบ่นี่ โตเกียว เพื่อนน่ะยิ้มหน่อย โอ้คันได้กินแล้วบ่ยิ้มเลย อ้าว อ้าวชมบรรยากาศได้บ่นี่ ว่าไงน้อยพรพรว่าไงพร พร
ปาตั้งโกสเปน
พรกับขวัญแม่นยังเฮ้ยกันแล้วเฮ็ดอยู่นี่แม่นยังก่อนนี่
ปาตั้งโกสเปนจ้า
โอ้ปาท่องโกสเปนเนาะ ห่วยบ่แม่นไทยบ่ โอ้สเปนเนาะคักๆเออบ้านๆเฮานะครับ
สเปนแบบบ้านๆจ้า
โอ้แซ่บได้ชิมแล้วได้ได้ชิมแล้ว
ขอบคุณค่ะ
คักๆอ่า เอาเข้าแถวเลยเห็นบ่ลูกหลานมาเข้าแถวแล้วเข้าแถวลูกสวยๆจะได้เออมีระเบียบวินัยครับโอเคเลยครับต่อหลังน่าเห็นบ่เป็นระเบียบดีเว้ยเข้าท่าเข้าท่าเดี๋ยว น่านเพิ่งกำลังแต่งให้อยู่ลูก เอาโรงทานน้ำหวานครับแม่อ้อย ผลโยนครับ ตอนนี้เพิ่นไปธุระอยู่ครับเพิ่นเตรียมของมาเรียบร้อยเพิ่นแล้วครับ โรงทาน แม่น้อยวนาพ่มครับและคณะ แม่จอมศรี โอ้มีน้ำดื่มคักๆครับขนมพร้อม
กินข้าวบ่ล่ะอาจารย์
คุณแม่แดงครับ แม่เพชรแม่พิมพ์
กินข้าว
ตอนนี้เพิ่นเตรียมทาพี่น้องอยู่ครับเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ครับ นั่น
แต่ว่าหาสองคน
มีข้าวสารด้วยนี่แมันบ่นี่
ว่าข้าวสารอัน
นม
เสื้อผ้ามือของเกี่ยวเข่าใส่เฮ็ดเวียนี่ขอ้งยายดื่ม
โอ มีเสื้อผ้าด้วยนะครับ
อืม ใครสนใจก็มาเรียกรถเสียผ้าใส่เฮ็ดเวียก
อ่า
มือสองค่ะ
พอแสวง แม่เทิมแล้วก็แม่เพชรครับ อันนี้โรงทานอะไรน้อยเนาะ
มาม่าผัดจ้ะ ผัดมาม่า
ผัด
น้ำ
ผัดมาม่าเนาะ
น้ำเจเล่น้ำมัน
น้ำเจเล่
ขนมปังฮาลามาที่หลัง
อาจขนมปังกำลังสีมาครับ โอ้ยครับเตรียมไว้เพราะว่างานคารวะเนี่ยเกือบเกือบช่วงบ่ายๆครับอ่า
ย่อมาที่หลัง
เตรียมไว้เรียบร้อยเด้อครับเด้อ
จะเอาตัวมาอีก
โอ้ เอามาทางนี้ครับ เป็นโรงทานจากสายน้อยเนาะ
เมื่อล่องท่าน ของนั่งแตงอ่อน
โอ้แตงน้อยแตงอ่อนครับ
ถวายพระ
น้ำยังเฮือน้ำยังก่อนนี่
น้ำอ้อยสด
น้ำอ้อยสดครับโอ้
น้ำปะนะ สดน้ำอ้อยสด
กำลังเตรียมครับกำลังเตรียมมาลงมาครับ
เพราะว่ากำลังเตรียมสิไปบริการถวายพระ
เออ
บานี้จักหน้อยถึงเวลานี่ก็สิได้แจกพี่แจกน้องลูกหลานที่มาร่วม
นั่น ครับผม
วงนี้ก็สิได้แจกเด้อใจบุญสุนท่านมาซอยกันใครอยากได้รับแจกก็มาครับเด้
อาเตรียมเด้อแตงน้อยพูดนะผู้ควบคุมเพิ่นนั่งอยู่บนจิ้มอยู่บน
อ เออ
ผู้ควบคุมเพิ่นครับสวัสดีครับ
แตงอ่อนบ้านสังแป้นเออลูก
บ่เจ้าของน้ำอ้อยโฮมน้อยมาเองบ่
เจ้าของน้ำอ้อยมาเองหุ่นส่วนหุ่นส่วน
มาจากเจ้าของสวนเนาะ
ของสวนครับ
จำนายค่ะมื้อนี้มาจำนาย
วันนี้ไม่จำหน่ายมาแจกฟรีทำเป็นโรงทานนะครับ
แจกพี่ มือต่อไปขวดละสิบบ่ขวดละสิบบ่มือต่อไปนั่น
โอ้
วันต่อไปขวดละสิบบาท
เออ
ยังบ่แตงน้อย ชิมน้ำอ้อยสิได้หุ่นดีเนาะ
ท่านให้เขาเพราะว่าเขาได้มี เวลาเพิ่นไปเปิดจังสิมันก็จะ
ครับผมเป็นธรรมชาติไม่ต้องใส่อะไรครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ ว่ามาจากของ
หวานธรรมชาติครับผม
อ้อยสดนั่นน่ะ
นั่น
ไว้ประชาสัมพันธ์ไว้
อืม
น้ำเอง
อ่า
โดยเจ้าของโรงงาน
นี่
ผ่านอยสิบห้า
เออ
เอาให้แล้วกินแน่ล่ะ
อันผู้ให้ก็ย่อกับผู้ถือขันนั่นแหละ
ธน
อ่าแวะไปเวียนมาครับมาไต่ห่มขามครับ
ป่าโนนแสงทอง
เป็นอย่างน้อนี่คุณแม่ครับ
ตั้งอยู่ดอนเขืองนะครับ
ไอติมเนาะ
ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ เดี๋ยวได้ส่งภาพไปหาหมูอยู่ในแอดหน่อย
สำลี ยันตพันธ์
<laughs> ทั้งคู่ผ่านพุ่นละ เออ
สร้างแป้งหนึ่งร้อยบาท
ครับผม บ่
แม่
ครับผม
มาละมิ่ง
เอาครับมาเบิงลงท่านครับไอศครีมครับ
น้องแสง
แซ่บหวานหอม
หนึ่งร้อยบาท
แมนครับ อ้าวครับผม
พ่อเคนแสนอุบล สร้างแป้น หนึ่งร้อยบาท
เริ่มเริ่มแล้วครับ
พ่อ
บรรยากาศต่างๆ
หยัดไอศครีม โนนเรือ หนึ่งร้อยบาท แม่กองพัน ยันตพันสร้างแป้น หนึ่งร้อยบาท วงประทุม
อันนี้อยู่เบื้องหลังศาลานะครับ
นอนเขืองหนึ่งร้อยบาท
ก็จะเป็นที่จัดเตรียมไว้ถวาย
คุณ
น้ำปานะให้
ทอง
คณะครูบาอาจารย์นะครับ
ฤทธิ์
ที่จะ
สาวาปี
มาคารวะหลวงปู่ บุญรักษ์
นอนเขืองหนึ่งร้อยบาท
กิติวัณโณ นะครับ
แม่ทองปานธงศรี สร้างแป้นหนึ่งร้อยบาท แม่สมัยดอยอ
จัด
ริชัย
อาสนะต่างๆรอรับ
ริศลา
คณะครูบาอาจารย์ญาติโยม
ลือใจ
จากบ้านต่างๆนะครับญาติโยมจากบ้านต่างๆนะครับ
สร้างแป้น หนึ่งร้อยบาท ท่านทั้งหลายที่กับผมได้อ่านไล่ล่างไปเมื่อตะกี้นี้ ก็ขอให้ท่านจงมีสุขที่ล้นอย่าเป็นคนมีพยาธิเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ ขอให้สุขล้นอย่ามีว่าที่ทุน สุขล้นจงสุขนั่งและสุขนอนให้สมกับพรของผมนั่นว่าไปคือเบา สนุกเล่าในของเคหาลังไง สุขอยู่ใต้แผ่นฟ้าให้โมมาโฮมเจ้าผู้สุขคนเด้อสาธุ เอาพี่น้องเอาผู้ใดที่มาร่วมบริจาค อยู่ท่านกองอำนวยการ ขอได้เชิญเลยครับเด้อ